เรียกว่ากลับมาโสดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งนะคะสำหรับนางเอกสาวเบลล่ารานีนางเอกสาวร้อยล้านที่มีผลงานโดดเด่นจำนวนมากแน่นอนว่าด้วยความสวยความเก่งมากฝีมือและเป็นกันเองแบบนี้ทำให้นางเอกสาวเบลล่ามีแฟนคลับจำนวนมากทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศอย่างล่าสุดนะคะนางเอกสาวเบลล่าได้พบเจอกับแฟนคลับชาวลาวดีกรีนักธุรกิจเศรษฐีเมืองลาวและได้รู้จักดาราไทยหลายคนซึ่งแฟนคลับหลายคนเห็นเขาทั้งสองคนยืนคู่กันก็ฮือฮาและคอมเมนต์ขอจิ้นทั้งคู่นะคะได้บอกว่าคอมเมนต์ที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่าเขาเป็นใครทำไมเคมีเข้ากันมากๆคอมเมนต์ที่สองบอกว่าหน้าตามีความละม้ายกันเวลายิ้มยิ้มสวยเหมือนกันเลยคอมเมนต์ที่สามบอกว่าทำไมดูแล้วน่ารักไปหมดทุกตรงเหมือนบุพเพสันนิวาสเลยและคอมเมนต์ที่สี่นะคะบอกว่าทำไมรู้สึกว่าเขาเหมาะสมกันจังเลยนะคะและนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนของชาวเน็ตหลังจากที่ได้เห็นภาพของเบลล่าและก็หนุ่มคนนี้นะคะยืนคู่กันนั่นเอง